สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงแคนตาลูปนมสดค่ะ จะมีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ และก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีน้ำแคนตาลูปของติ่งฟงนะคะ แล้วก็มีนมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ อันดับแรกใส่น้ำแคนตาลูปค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปก่อน ห้าสิบ ค่ะ ใส่เพิ่มอีก ยี่สิบ นะคะ ต่อไปใส่นมสดค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ เติมนมสดรสจืดให้เต็มแก้วเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ